ที่เดินทางมาร่วมให้กำลังใจ
อือฮึ
เป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็มาวันนี้เป็นสำหรับผมมาวันนี้เป็นวันที่2
ต้นขยับให้หน่อยขยับโอเค
ก็หลักๆเลยคือผมรู้สึกว่าอยากมา
อืม
เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยเพราะว่าวันแรกผมไม่ได้มาแล้วแบบ พูดจริงๆผมเห็นแบบ น้องวันใหม่ร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วแบบ มันเรารู้สึกไปด้วยผมรู้สึกว่า บอยเป็นเพื่อนสนิทผมแล้วก็ใกล้ตัวผมมากแล้วก็ ตอนที่รู้ข่าวก็ ทำงานอยู่แล้วก็แบบ รู้สึกหวิวๆมากๆเหมือนกันเลย ก็ หลักๆเลยตั้งใจมาฟังสวดแล้วก็มา อยู่ข้างๆแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อน
ในฐานะเพื่อนรักเลย
ได้
ครับ
ถือเป็นเพื่อนรักเลยก็อยากอยู่ข้างๆให้กำลังใจ
ใช่อันนั้นคือ มางานก็อย่างวันแรกผมก็นั่งอยู่กับบอยอยู่กับ น้องๆอะไรอย่างเงี้ยจนเสร็จเลยคือเป็นความรู้สึกที่ว่าอยากมาอยู่ด้วย ใช่
อันนี้มันเป็นความรู้สึกผิดหรอพี่เกดที่แบบคืนแรกเราแบบไม่ได้มาแล้วเห็น
ชูชู อืม
อ๋อไม่
ภาพน้อง
อืม
ร้องไห้อีกอะมันยิ่งสะเทือน
ได้รู้สึกผิดหรอก มันไม่ต้องรู้สึกผิดแต่ว่าแค่เห็นภาพพอเห็น วันใหม่ร้องไห้ก็สงสารแล้วอย่างพี่ๆเอาจริงๆพี่ๆก็โตกันแล้วแต่ก็
อืม
ทุกคนต้องเจอ ความสูญเสียหมดแหละแต่ว่า
อืม
ในมุมมองผมคิดว่าต่อให้ คนเราจะเตรียมใจมานานแค่ไหนยังไงก็ เสียใจอยู่ดี
เราได้
รู้สึกว่าทำหน้าที่เพื่อนให้ดีที่สุด
ความน่ารักของ
อืม
ครับ
ครอบครัวนี้เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างพี่เกด
อุ๊ยน่ารักมากคือประเด็น
อืม
คือแม่บอยกับแม่ผมก็เคยคุยกันแบบ คุยกันออกรสออกชาติเหมือนกัน
อืม
แม่ผมก็รู้ว่ารู้สึกแบบใจหายมากเลย ก็เป็นบ้านที่น่ารักมากๆครับผมมีความรู้สึกว่า ครอบครัวพี่น้อง3คนของบอย กับที่บ้านผมแอบคล้ายกันแต่โอเคอาจจะบ้านบอยอาจจะไม่ได้มีผู้หญิงของผมอาจจะมีน้องผู้หญิงอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าการเลี้ยงดูคล้ายๆกัน
อืม
แล้วบอยก็เป็นพี่คนโตเหมือนกันผมก็เป็นพี่คนโต
อืม
เรียกว่าคุณแม่สอนลูกๆได้ดี
ใช่โอ้โฮแม่บอยสอนลูกๆดีมากจริงๆ
ในภาพจำของเกดเป็นไงบ้างว่า คุณแม่มีอะไรที่น่ารักที่เกดประทับใจไม่เคยลืม
อืมในภาพตรง
แม่เป็นคนแบบ แม่เป็นคนร่าเริง แม่เป็นคนร่าเริงแล้วก็ผมก็จำได้ว่าแม่บอยกับแม่ผมอะเคยเจอกันที่ธนาคารแล้วก็ คุยกันแล้วแบบว่า ลูกเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแบบว่าประมาณว่าแบบ
หัวอกเดียวกัน
ลูกมีแฟนหรือยัง <chuckles> อะไรฟีลๆนั้นเคยจำได้เป็นเหตุการณ์ที่แม่ผมก็ประทับใจแม่บอยเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็ มันเป็นเหมือนแบบพอเขาได้คุยกันแล้วเหมือนแบบ แล้วลูกก็มาคุยกันอีกทีว่าเออมึงรู้ไหมเนี่ยแม่มึงกับแม่กูเจอกันอะไรเงี้ย
อ
เอื
ม
อประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
เป็นโมเมนต์ที่เราจำได้
ใช่เป็น moment ที่จำได้ครับส่วนแม่บอยผมก็เจอตามงานหรืออะไรงี้บ่อยเหมือนกัน
อืม
โอเคนะคะขอบคุณค่
อืมโอเคครับขอบคุณเฮียเคส
ขอบคุณมากครับ
ะอินเสิร์ตนิดนึง
ครับ